ผู้จัดทริปเฮียขอโทษชาวสัตหีบรวมพลคนขี่จักรยานยนต์เที่ยวหาดนางรำสร้างความเสียงดังรบกวนบอกไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจผิดก็ว่าไปตามผิดจากกรณีที่มีกลุ่มรถจักรยานยนต์รวมกลุ่มกันมาเที่ยวในพื้นที่หาดนางรำตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประมาณกว่า 700-1,000 คันโดยใช้ชื่อว่าทริปเฮีย ทำให้กระแสโซเชียลของชาว อำเภอสัตหีบต่างออกมาโพสต์ถึงความเดือดร้อนจากกลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าวที่เดินทางเข้าพื้นที่ ซึ่งต่อมาพันตำรวจเอกคมสันคำตุ่นแก้วผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสัตหีบสั่งการให้พันตำรวจโทพัฒนันสมนวนสว ควบคุมงานจราจรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จราจรสายตรวจจักรยานยนต์ และชุดปฏิบัติการพิเศษชุดสืบสวนร่วมกับตำรวจทางหลวงตั้งด่านตรวจสอบตามพรบจราจรหลังชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการแข่งขันรถเสียงดังบนถนนหมายเลข 3126 ทางเข้าหาดนางรำ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีดังที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยหลังจากได้มีการตั้งด่านกวดขันตรวจสอบจักรยานยนต์ ท่อดังดัดแปลงสภาพไม่มีเอกสารไม่มีใบขับขี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่สวมหมวกกันน็อกพบว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้เขียนใบสั่งไปทั้งหมดเกือบ 400 ใบในข้อหาผิดพรบจราจรทางบกส่วนมากผิดข้อหาท่อดังดัดแปลงสภาพไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมทั้งยังได้ตรวจยึดจักรยานยนต์มาตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบหลายสิบคัน โดยภายในด่านชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบยังได้สุ่มตรวจปัสสาวะอีกหลายสิบคน โดยล่าสุดกลุ่มจักรยานยนต์ดังกล่าวได้เริ่มทยอยออกจากพื้นที่แล้วหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงในการตั้งด่านกวดขันตรวจสอบจักรยานยนต์ที่เข้ามาในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบด้านนายภูลศักดิ์ภวจิรโชติอายุ 47 ปีคนจัดทริปเฮียกล่าวว่าทริปนี้เรียกว่าทริปเฮียตอนแรกจัดทริปเฉพาะเพื่อนๆกันไปไปมามาอยากจะมีคนขับขี่จักรยานยนต์ มาเที่ยวด้วยเลยเยอะขึ้นและไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ภายในงานไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมาก็มาเที่ยวกันพูดคุยกันทั่วๆไปคือตั้งใจมาเที่ยวทะเลกันครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วแต่ครั้งนี้จักรยานยนต์มากันเยอะมากๆเกินควบคุมมากันไกล ก็มาจากโคราชบุรีรัมย์แค่ขับจักรยานยนต์เที่ยวกันพักผ่อนเย็นก็แยกย้ายกันกลับต้องขอโทษพี่น้องประชาชนสัตหีบ และผู้ใช้รถใช้ถนน ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะทำตามหน้าที่ตามกฎหมายเพราะทุกคนเดือดร้อนจริงๆผิดว่าตามผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจดีมากเลยครับ